สวัสดีค่ะผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นมะขามนิยายเสียง วันนี้มานำเสนอนิยายจีนแปลไทยเรื่อง แม่ลูกจอมแสบบวกพลังมิติ เซินซิงเหนียนเมื่อนางฟื้นขึ้นมาอีกครั้งนางก็กลับไปอยู่ในร่างของเด็กหญิงอายุสิบสองปีในสมัยโบราณ เมื่อความทรงจำของนางผสานรวมกัน นางก็รู้ว่าจวนของแม่ทัพนั้นเดิมทีเป็นบ้านของนางแต่เนื่องจากจักรพรรดิองค์ใหม่ระแวงจวนนั้นจวนจึงถูกบุกโจมตีและครอบครัวของนางจะถูกเนรเทศในวันรุ่งขึ้น ดังนั้นนางจึงขอให้แม่ผู้มีความสามารถอย่างยิ่งของนางเป็นผู้นำทางและพวกเขาก็บุกเข้าไปทั่วทั้งเมืองหลวงเก็บสิ่งของทุกอย่างที่พวกเขาสามารถขนไปได้ไว้ในคลังเก็บของในมิติของนาง ต่อจากนี้ไปชีวิตของนางจะดำเนินไปอย่างไร ไปลุ้นกันเลยค่ะ แฮชแท็ก นางเอกเก่ง แฮชแท็กพื้นที่มิติ ใครฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ